เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ เริ่มกันที่ศาลตรวจพยาน ยี่สิบสอง แกนนำราษฎร เบิกตัวแกนนำหลักจากเรือนจำ เพนกวินลั่น คุกขังความจริงไม่ได้ค่ะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวนายพริชชิวารักษ์หรือเพนกวิน นายอานนท์นำพา นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง นายพานุพงษ์จัดนอกหรือไม้ และนายจตุพัฒน์บุญพัฒรักษาหรือไผ่ดาวดิน และนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่ จากเรือนจำมายังศาลอาญารัชดาตามกำหนดนัดตรวจพยานหลักฐาน ในคดีที่ถูกฟ้อง พร้อมแกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรรวม ยี่สิบสอง คนในคดีเป็นจำเลยในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันร่วมกันมั่วสุมชุมนุมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบหก กรณีการชุมนุมปักหมุดท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่เพนกวินถูกคุมตัวมาถึงศาลได้ตะโกนว่าในใจความว่าคุกขังความจริงไม่ได้ ส่วนรุ้งปนัสยาสีหน้ายิ้มแย้มตะโกนพูดคุยกับเพื่อนที่มารอให้กำลังใจด้วยค่ะทางด้านนายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่าวันนี้ศาลนัดพร้อมเพื่อตรวจหลักฐานรวมทั้งนัดฟังคำสั่งเรื่องการขอย้ายที่คุมขังระหว่างพิจารณาคดีจากเรือนจำพิเศษธนบุรีมายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพของนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้นายพานุพงษ์จัดนอกหรือไม้นายจตุพัฒน์บุญพัฒรักษาหรือไผ่ดาวดินด้วยอีกทั้งยังมีประเด็นที่จำต้องพูดคุยกับศาลค่ะกรณีของเพนกวินที่ถูกนำตัวไปคุมขังรวมกับนักโทษเด็ดขาดซึ่งการนำตัวแกนนำไปคุมขังกับนักโทษเด็ดขาดเป็นสิ่งที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญสำหรับแนวทางการประกันตัวผู้ต้องหาวันนี้จะมีการปรึกษากับทางครอบครัวของแกนนำอีกครั้งค่ะ ต่อกันที่พรเพชรคุยวิปสวโหวตแก้รัฐธรรมนูญยันมีปัญหาเรื่องตีความข้อกฎหมายไม่รู้ว่าสสจะขอเลื่อนค่ะ นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาหรือสวกล่าวถึงการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาหรือวิปวุฒิสภาว่าเป็นการหารือเรื่องการโหวตวาระสามในญัตติการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องด่วนคงต้องพิจารณากันว่าจะดำเนินการอย่างไรส่วนที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสเตรียมเสนอความเห็นให้เลื่อนการโหวตวาระสามไปก่อนนั้นก็คงต้องไปดูกันในที่ประชุมรัฐสภาซึ่งสวก็ยังไม่รู้ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่พร้อมมองว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญชัดเจนแต่ที่เห็นปัญหาตอนนี้คือญัตติที่ค้างอยู่ที่จะลงมติในวาระสามซึ่งเป็นปัญหาว่าจะเดินหน้าต่อไป โดยยึดร่างที่ทำไว้แล้วและไปออกเสียงประชามติได้หรือไม่บางคนก็บอกไม่ได้เพราะมีเนื้อหาขัดแย้งในรัฐธรรมนูญเป็นไปได้ว่าจะมีญัตติซ้อนญัตติในการขอเลื่อนเพราะไม่ได้มีกฎหมายบังคับว่าต้องลงมติภายใน สิบห้า วันซึ่งไม่ทราบว่าที่ประชุมจะมีความคิดเห็นอย่างไรทั้งนี้ในวาระสามไม่ว่าจะโหวตไปในทิศทางใดก็มีผลกระทบในทางการเมืองพอสมควรค่ะสมมุติว่าที่ประชุมเห็นชอบให้วาระสามผ่านเชื่อว่าจะมีการนำเรื่องไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญอีกส่วนหากวาระสามไม่ผ่านความเห็นชอบเป้าก็มาอยู่ที่สวและต้องตกเป็นจำเลยทางการเมืองและสวต้องชี้แจงต่อสังคมให้ได้ส่วนการโหวตคว่ำร่างยังไม่ได้พูดคุยกันส่วนที่มีข้อสังเกตว่าสวอาจไม่เข้าร่วมประชุมนั้นไม่คิดว่าจะมีใครไม่มาร่วมประชุมแต่อย่างไรก็ต้องแสดงความกล้าหาญค่ะ ขณะที่วิษณุแนะรออ่านคำวินิจฉัยกลางก่อนเปิดสภาลงมติวาระสามบอกไม่รู้สำนักนายกรัฐมนตรีตีกลับแต่งตั้งโยกย้ายอัยการ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่จะต้องรออ่านคำวินิจฉัยกลางก่อนเปิดประชุมโหวตร่างรัฐธรรมนูญในวาระสามก่อนหรือไม่นั้นว่ารอคำวินิจฉัยกลางก่อนดีที่สุดส่วนในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บ แปด ที่ระบุว่าหากต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวด สิบห้า จะต้องทำประชามติก่อนนั้นสามารถดำเนินการในวาระสามได้เลยหรือไม่นั้นนายวิษณุระบุว่าเป็นคนละมติกันซึ่งประชามติตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บ แปด ระบุว่าการแก้ไขใดๆที่ได้ทำมานั้นประชาชนเห็นด้วยหรือไม่แต่กรณีที่มีการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง เข้าไปเป็นเรื่องของอนาคตส่วนมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บ แปด เป็นเรื่องที่ถามประชามติที่เกิดขึ้นในอดีตแต่รายละเอียดทั้งหมดขอให้อดใจและเชื่อตนขออย่าเพิ่งเถียงกันซึ่งขอรอคำวินิจฉัยกลางของศาลก่อนซึ่งตนไม่ขอตอบหากมีคำวินิจฉัยกลางออกมาแล้วแต่ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่โดยระบุเพียงสั้นๆว่าก็เถียงกันต่อไปส่วนแนวทางที่จะเสนอมาจะทำให้เรื่องทั้งหมดจบได้หรือไม่นั้นนายวิษณุเพียงพยักหน้าตอบค่ะส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าสำนักนายกรัฐมนตรีตีกลับโผการแต่งตั้งโยกย้ายอัยการเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีรายชื่อของนายเนตรนาคสุขอัยการในคดีนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยาปรากฏในโผครั้งนี้ว่าหากเป็นข้อมูลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นตนไม่ทราบแต่หากเป็นการตีกลับโผก่อนหน้านี้เป็นการขอคำชี้แจงเหตุผลซึ่งเขาก็ได้ตอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งหากถ้าอยากจะทราบก็จะบอกค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.